ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับเควินอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับผมเป็นช่วงของการ present นะครับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของทางบริษัทนะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ผมเพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ในส่วนของตัวตู้นะครับฆ่าเชื้อแบบอัตโนมัตินะครับ ซึ่งลักษณะของตัวตู้เนี่ยนะครับ ผมน้ำหนักของตู้เนี่ยนะครับผมอยู่ที่ 30 กิโลกรัมนะครับ โครงสร้างนะครับผมเป็นอลูมิเนียมนะครับ ผมสีขาวนะครับ ซึ่งสวยงามนะครับ ผมที่สำคัญนะครับ แข็งแรงนะครับ ผมแล้วก็ทนทานมากๆเลยนะครับ แล้วก็โครงสร้างของผนังนะครับ ผมเป็นโพลิเมอร์นะครับ เป็นโพลิเมอร์ ซึ่งโพลิเมอร์ตัวนี้เนี่ยนะครับ เป็นโพลิเมอร์ที่มีความหนาเนี่ยนะครับ ผมค่อนข้างหนานะครับ หนาถึง 6 มิลทีเดียว ซึ่งความแข็งแรงเนี่ยบอกได้เลยว่าแข็งแรงมากๆนะครับ ขนาดของความกว้างนะครับ ผมอยู่ที่1เมตร10เซนนะครับ แล้วก็ขนาดความสูงนะครับ ผม2เมตร10เซนนะครับ แล้วก็ขนาดความลึกครับ1เมตร20เซนนะครับ ระบบนะครับ ผมหัวปั๊มเนี่ยนะครับ แรงดันเนี่ยครับผม9บาร์นะครับ ที่สำคัญนะครับ ผมหัวเนี่ยนะครับ มันจะเป็นลักษณะของหัวพ่นหมอกเหมือนที่พี่เห็นเนี่ยนะครับ เป็นหัวพ่นหมอกนะครับ ทั้งหมดติดตั้งไว้10หัวนะครับ ซึ่งทั้งรอบตัวเนี่ยนะครับ เวลามีคนเดินผ่านเข้าไปปั๊บเนี่ยมันจะยิงรอบทิศทางเลยนะครับ ขนาดหัวพ่นเนี่ยนะครับเป็นขนาดเบอร์2นะครับ ซึ่งความละเอียดเนี่ยจะละเอียดมากๆเลยนะครับ ระบบการทำงานนะครับ ผมเป็นลักษณะของ Auto Motion Sensor นะครับ ซึ่งจะทำงานอัตโนมัติเลยนะครับ ซึ่งการทำงานเนี่ยนะครับจะจับจากการเคลื่อนไหวนะครับของวัตถุหรือบุคคล อย่างเช่นมีบุคคลเดินเข้าไปปั๊บ เมื่อเซ็นเซอร์จับปั๊บเนี่ยนะครับผมหัวจะพ่นออกมาทันทีอัตโนมัตินะครับ เป็นดิจิตอลนะครับผม timer สามารถกำหนดระยะเวลาในการพ่นของน้ำยาฆ่าเชื้อได้นะครับ ซึ่งในส่วนของน้ำยาฆ่าเชื้อเนี่ยนะครับ เราจะใส่อยู่ในถังเนี่ยนะครับผมซึ่งตัวถังเนี่ยนะครับ ผมจะบรรจุนะครับทั้งหมดนะครับ50 ลิตรนะครับ
ซึ่งน้ำยาตัวนี้มีอัตราส่วนอยู่ที่1:2 แต่ถ้าเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อตัวอื่น เราก็ใส่ตามอัตราส่วนของน้ำยานั้นๆ
เพราะฉะนั้นก็คือเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าขั้นตอนการใส่น้ำยาเนี่ยผสมยังไง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ครับนี่แหละครับผมก็คือวิธีการทำงานทั้งหมดนะครับ ผมของตู้ฆ่าเชื้อระบบอัตโนมัตินะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้างร้านนะครับ บริษัทนะครับสำนักงานต่างๆนะครับสถานประกอบการต่างๆ ตลาดนะครับ หน่วยงานราชการสนใจที่จะเอาตู้ตัวนี้ไปตั้งนะครับ เพื่อให้บริการเพื่อที่จะฆ่าเชื้อนะครับ ก็ติดต่อในส่วนของตัวแทนจำหน่ายของเรานะครับ ผมทั่วประเทศได้นะครับ เป็นการใช้งานที่ง่ายมากๆในยุคของโควิด -19 ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ